สวัสดีจ้าเพื่อนๆของสมหญิงกับพี่ตุ๊กตา วันนี้เราก็เอาบรรยากาศงานแต่งงานของเรามาให้เพื่อนๆดู มีเพื่อนๆขอกันมาเยอะว่าอยากเห็นบรรยากาศงานแต่งงานของเราสองคน วันนี้เราก็เลยทำมาให้ดูเป็นบางส่วนนะจ๊ะ งานแต่งงานของเราก็จัดที่ประเทศอิหร่านประเทศของสมหญิง แขกที่มางานเราก็เชิญแต่เพื่อนที่สนิทและครอบครัวที่สนิทกันมาจัดกันเล็กๆอบอุ่นจ้ะ แต่ถึงจะจัดงานเล็กๆ พี่ตุ๊กตาก็ขอใส่ชุดแต่งงานจัดเต็มหน่อยเด้อจ้า ครั้งหนึ่งในชีวิตแต่งงานกับคนที่รักก็อยากใส่ชุดสวยๆ งามๆจ้า เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะเดินทักทายญาติสนิทมิตรสหายที่มาร่วมยินดีกับเรานะจ๊ะ จูบแก้มซ้ายจูบแก้มขวากัน พอบรรยากาศได้ที่หน่อยเขาก็จะเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นไปฟ้อนรำกันบนเวทีนะจ๊ะ เอาคอยเต้นกันไป เอาเซิงเซิงเซิงอืมมีความสุขหลาย อืม เต้นกันไปนึกถึงบรรยากาศเก่าๆกันไป สมหญิงกับพี่ตุ๊กตานี่นะก็คบกันมาตั้งแต่พศสองพันสิบนะทุกคน ก็สิบสี่สิบห้าปีแล้วแหละ แต่ว่าก็เพิ่งแต่งงานกันเมื่อกี้นี่แหละ กว่าจะได้แต่งงานกันก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยยากหลาย น้ำตาเช็ดหัวเข่า เช็ดวันละหลายรอบ เช็ดวันละสิบรอบ เช็ดแล้วเช็ดอีก อุปสรรคที่มีนี่นะเยอะจริงๆมากมายเหลือเกินพี่น้องเอ้ย แต่ก็อดทนกันมานะ อดทนกันมาได้ จนมีวันนี้แหละจ้ะ สมหญิงเขาเป็นผู้ชายที่น่ารักและสุภาพบุรุษมากนะทุกคน เขาเป็นสุภาพบุรุษตั้งแต่ที่เรารู้จักกันแรกๆ ไม่เคยเอาเปรียบเราเลย รู้จักกับสมหญิงครั้งแรกนิสัยยังไง ทุกวันนี้เขาก็ยังนิสัยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย เขาไม่เคยเอาเปรียบตุ๊กตา เขาไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่าเขาเอาเปรียบเราเลย เราโชคดีมากที่ได้เขามาเป็นสามี แต่เขาก็โชคดีที่ได้เรามาเป็นภรรยาเหมือนกัน เราทั้งสองคนก็โชคดีทั้งคู่เนาะ ว่าไปแล้วก็ คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ จะทุกข์ยากแค่ไหนครอบครัวกีดกันยังไงเราก็ไม่เคยปล่อยมือกัน พอเจ้าบ่าวเจ้าสาวเปิดฟลอร์แล้วก็เชิญญาติพี่น้องทุกคนออกมาร่วมเต้นร่วมสนุกด้วยกันยินดีด้วยกันด้วยจ้าม่วนหลาย คืออารมณ์แบบพาเต้นตั้งแต่สองทุ่มถึงเที่ยงคืน เต้นบ่เซาเต้นอยู่หั่นล่ะ พากันเต้นบ่นั่ง อันดีได้ให้ข้อยนั่งพักกินข้าวสามสิบนาที พอให้ข้อยเซาเมื่อย เซาเมื่อยแล้วก็ออกมาเต้นกันคือเก่า อันสมหญิงนี่เลาเต้นแต่เปิดงานเลยเด้สมหญิง หัวค่ำนี่เลาสิใส่เสื้อสูทเด้ เดิกไปนี่เสื้อสูทนี่เลาถอดเลย เหงื่อเลานี่เปียกมาฮอดดากเลา โส้งเลาเปียกเบิดพี่น้องเอ้ย เลาม่วนหลาย ความสุขและรอยยิ้มของเราสองคนในวันนี้ มันก็เกิดจากความรักที่มั่นคงของเราที่มีต่อกันล่ะพี่น้องเอ้ย กว่าจะผ่านมาได้ ไผมีความรักที่ดี มีคนรักที่ดีแล้วก็พากันเก็บรักษากันไว้ดีๆเด้อ เอากลับมาเรื่องงานแต่งงาน ข้อยก็บ่รู้ดอกว่าครอบครัวอื่นที่ประเทศอิหร่านเขาสิแต่งงานแล้วเขาพากันเต้นแบบนี้บ่ แต่ว่างานแต่งงานข้อยกับสมหญิงนี่ โอ้ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อันผู้มางานผู้ลางคนนี่จะได้ถอดถอดเกิบเต้นเดะ อันสมหญิงบ่เซาข้อยก็บ่เซาคือกัน สมหญิงเต้นข้อยก็ยาวคือกันว่าข้อยบ่ยอมแพ้เดะข้อย ตัวข้อยเองนี่ข้อยนึกว่าข้อยเต้นอยู่ร้านหมอลำเว้ย โอ๊ย แฮ่งดึกแฮ่งม่วน สมหญิงบ่ยอมข้อยก็บ่ยอมเดะข้อย เบิ่งจั่งหนึ่งนี่พากันเต้นปานเมาเด้อเดี๋ยวนี้ แต่ว่าบ่ได้กินเหล้าเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีแอลกอฮอล์เด้อ น้ำเปล่าล้วนๆจ้ามื้อนี้จ้ะ มีคนถามข้อยอยู่เดะว่า เอ้า ตุ๊กตาคือเต้นเป็น โอ้ ข้อยก็เต้นตามภาษาข้อยเต้นคือข้อยเต้นอยู่บ้านข้อยนี่ล่ะว่า ข้อยบ่ได้เต้นเก่งเต้นไปไสดอก ข้อยก็เต้นคือ อั่น ข้อยเต้นอยู่ อั่น ประเทศไทยนี่ล่ะข้อยว่า ดนตรีมานี่ข้อยก็ย่าวใส่ญ้อใส่ เอาหมุนหมุนหมุนใส่ เอาเยิบเยิบโย่โย่โย่ โอ๊ย เขาเต้นท่าใดข้อยก็เต้นนำเขาท่านั้นล่ะ ส่วนมากข้อยก็สิเลียนแบบท่าเต้นสมหญิงนี่ล่ะ สมหญิงนี่เลาเต้นเก่งคัก ม่วนกว่าหมู่ในงานแล้วข้อยว่านี่ ผู้ผ้าขาวค้อมหัวนี่เลานี่แม่ย่าข้อยเดะนี่ ผู้นี้ แม่ย่าข้อยเลาเป็นตารักแรง เลาน่ารักหลาย รักลูกสะใภ้ ลูกสะใภ้ไปอยู่นำนี่ โอ๊ย แพงลูกสะใภ้ เลานี่บ่ยอมแพ้เดะเลา เลามาอยู่เทิงเวทีตลอด มาเต้นกับลูกไผ่กับ อั่น ลูกชาย พู้นน่ะ เบิ่งเบิ่งเลาโลด อันที่จริงนั่นครอบครัวสมหญิงนี่เลาม่วนกันซุคนเดะ เทิงเอื้อยเทิงอ้ายพากันมักม่วนมักเต้น เบิ่งเอาลูก อั่น สม เบิ่งเอาโลดสมหญิงเลาเต้นเก่งคือไผ เบิ่งเบิ่งแม่เลาโลด ดมกันเบิดมื้อ อือ รักกันแพงกันหลาย ดึกไปก็ม่วน บางทีข้อยก็รู้สึกได้ว่า โอ๊ย อันนี้งานแต่งข้อยหรืองานคอนเสิร์ต ปานว่างานคอนเสิร์ตเอาโลด ข้อยก็ว่า โอ๊ย อิหร่านแต่งงานจั่งซี้บ่วะ แต่ว่าก็ม่วนดี มีความสุขดีจ้ะพี่น้อง แต่งแบบใด แต่งอยู่ไสก็มีความสุขหมดล่ะเนาะ ได้อยู่กับคนที่เรารัก ได้มีความสุขร่วมกัน หลังจากที่พากันเต้นตั้งแต่สองทุ่มแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาพักของพวกเราแล้ว อันข้อยก็ได้นั่งกินข้าวได้นั่งพักแล้วพี่น้องเอ้ย กว่าสิได้นั่งกว่าสิได้กินข้าวก็ห้าทุ่มครึ่งพี่น้อง อาหารมื้อนี้ก็จัดแบบเรียบง่ายจ้า ไม่มีอะไรยุ่งยาก เดี๋ยวพอกินข้าวแล้วเขาก็จะให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวบอกความในใจซึ่งกันและกันจ้ะ
دوست دارم.
รู้สึกจะน่ารักที่สุด
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอมากกว่า
ข้อยฮักเจ้า
ไปฮักเจ้าหลายกว่า
I love you.
I love you so much.
Ich liebe dich.
Merci.